สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ นี่นะครับจะพามาดูนาข้าวของผมเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ผม ใส่ปุ๋ยผ่านไปแล้วได้ประมาณสี่วันนะครับ สี่วันก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วครับ ผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับผมใส่ หน่อยๆนะครับ ผมบ่ได้ใส่หลาย คือผมใส่หลายนะครับผม ย่านมันขึ้นกินใบนะครับเพราะว่าผม ใส่แต่ยูเรียนะครับผมบ่ได้ใส่อย่างอื่นนะครับบ่ได้ผสมเพียวๆเลยนะครับ นี่ครับ บ่ต้องผสมครับ ก็อยากผสมอยู่ครับ ว่าตามตรงเหอะ ประหยัดเงินซื้อพี่น้องครับ ซื้อหลายใส่หลายก็เปลืองเงินครับมันบ่ใส่เฮามีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแต่ว่าผมเลือกเอาปุ๋ยที่ แห้งที่สุดนะครับ คือ ปุ๋ยยูเรียนะครับแห้งนะครับ แต่ใส่หลายครับ เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายนะครับขึ้นคิดใบ นี่ครับมันมองนี่ บางๆจังหน่อยครับมันตาย นี่ครับ ผมอีกามาสามใส่ครับได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น นะครับ นี่ครับ รอถ้าเบิ่งอีกจัก อาทิตย์หนึ่งครับ ครบหนึ่งอาทิตย์ เริ่ม เขียวขึ้นครับน้ำไหลครับผมเอาน้ำใส่ ไม่ต้องห่วงน้ำนี่ครับ เพราะว่าน้ำไหลนี่จะดีมากๆเลยครับมันบ่เกิดหญ้าครับ ผมบ่มักหญ้าในนาข้าวนะครับอยากให้มีแต่ต้นข้าวปลูกข้าวต้อง อย่าให้มีหญ้านะครับทุกคนนะครับดี เฮ็ดจังใดก็ได้ครับบ่ให้มันเกิดนะครับบางคนก็พ่นยาฆ่าหญ้า บ่ดีปานใดนะครับพ่นยาฆ่าหญ้าไม่ใช่ทางเลือกนะครับ ทางดีๆเราก็คันมีน้ำก็เอาน้ำใส่ครับสูบน้ำใส่ น้ำหลายๆให้มันท่วมให้มันตายนะครับ บ่ตายมันก็เหลือหน่อยขึ้นหน่อยที่สุด นะครับ มันก็จังไป ถอนเอาครับเพราะว่าหน้าปักดำมันถอนได้นะครับย่างลงไปดึง ถอนเหยียบลงตมนะครับของผมก็มีคือกันครับนี่ครับ หญ้านะครับ ตอนนี้เขาผมก็ ครบสองอาทิตย์แล้วเด้อครับ นี่ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครบสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมก็ใส่ปุ๋ยก่อนสองอาทิตย์นะครับ นี่ครับ กำลังเขียว ครับ แตกกอดีนะครับกาอ่อนก็ได้ติดอะแตกกอบ่ต้องห่วงเลยครับ มันคือกาแก่ครับกาอ่อนกาครบอายุของมันเอามาปักดำนะครับ อืมมันก็ได้ ผลผลิตดีแน่นอนนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ กาอ่อนตกพร้อมกันนะครับ เจ้าตัวนี้ปักดำก่อน ตัวนี้เป็นข้าวเหนียว นะครับ ข้าวเหนียวตัวนี้เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า กขสิบห้านะครับนี่ครับ ข้าวเจ้าสิบห้า เพราะว่าปลามาปล่อยนะครับนี่ครับปลานิล ลงปลานิล บ่หลายตัวนะครับประมาณห้าร้อยตัวนะครับ เอาประมาณนี้นะครับบ่ต้องใส่หลาย ครับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งนาข้าวนะครับสำรวจดูนาข้าว นานี่นาเฮ็ดนาครับพี่น้องหลายๆคนบ่ทันใส่ปุ๋ยก็ เฝ้าใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับ ยิ่งใส่ปุ๋ยชั้นมันก็ยิ่งแตกกอเร็วนะครับเข่านะครับ นี่มองนี่ครับที่มันเขียวๆนี่มันมีเฟืองเน่านะครับ ผมสูบน้ำใส่ให้งัวหนาแรงนะครับเฟืองหญ้า มันเลยเน่านะครับเดี๋ยวมัน เป็นปุ๋ย อยู่ในดินนะครับเฮ็ดให้ดินดีมีปุ๋ย นี่แหละครับผลดีคือ เฟืองเน่านะครับ เดี๋ยวถ้ารอถ้าเบิ่ง ข้าวเจ้าผมนะครับมันจะเป็นแบบใดครับ ฝนบ่ตกครับมื้อนี้นะครับ นี่ครับ อากาศสดชื่นนะครับ